ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดยะลาลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์ดินสไลด์บริเวณลานจอดรถของสำนักงานเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายนพพรบุญโชติตระกูลผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดยะลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดยะลาลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์ดินสไลด์บริเวณลานจอดรถของสำนักงานเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาซึ่งพบว่าอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองเบตงและถนนโดยรอบซึ่งตั้งอยู่ที่ 888 ถนนสุขยาง ตำบลเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีการก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 โดยมีที่มาเป็นอาคารสถาบันส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาระดับอุดมศึกษาเพื่อการขยายโอกาส งบประมาณ 99,980,000 บาท ต่อมาเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 ได้มีการประชุมสภาเทศบาลเมืองเบตงสมัยสามัญสมัยที่ 4 ประจำปี 2565 ปรับเปลี่ยนเป็นอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองเบตงวันที่ 1 ธันวาคม 2567 เวลาประมาณ 7 นาฬิกาได้เกิดเหตุดินสไลด์เนื่องจากฝนที่ตกหนักในพื้นที่อำเภอเบตงทำให้ดินอุ้มน้ำมากและได้เกิดดินสไลด์ลงมาจากภูเขาสูงด้านหลังอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองเบตงและบริเวณภูเขาสูงด้านหลังสำนักงานเทศบาลเมืองเบตงได้มีแนวหินเรียงขนาด 6 นิ้วยึดติดด้วยกันในบริเวณภูเขาด้านหลังอาคารเทศบาลดังกล่าวซึ่งเป็นพื้นที่จอดรถของสำนักงานและมีระบบบำบัดน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กอยู่ใต้ลานจอดรถดังกล่าวคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดยะลาและผู้นำตรวจได้นำตรวจพื้นที่เกิดเหตุพบว่าบริเวณลานจอดรถยนต์ของสำนักงานเทศบาลเมืองเบตงมีดินสไลด์ดันพื้นผิวคอนกรีตของลานจอดรถดังกล่าวทำให้เกิดการดันตัวของดินจนทำให้ส่งผลกระทบต่อแผ่นคอนกรีตยกตัวแล้วแตกหักของแผ่นคอนกรีตตามที่ลงตรวจสอบและจากการลงตรวจสอบพบว่าแผ่นคอนกรีตมีเหล็กไวเมสแอค 20 x 20 เซนติเมตรขนาดประมาณ 4 มิลลิเมตรและมีเหล็กเชื่อมระหว่างแผ่นคอนกรีตทุกแนวขนาดประมาณ RB 19 DB20 และพบความเสียหายของรถยนต์ทางราชการจำนวน 3 คัน โดยมีรถยนต์ของทางราชการจำนวน 2 คัน จอดอยู่บริเวณลานจอดรถดังกล่าว และรถยนต์อีก 1 คัน ทะลุเข้ามาในตัวอาคาร ส่วนในตัวอาคารพบว่ามีความเสียหายบริเวณเสาตกแต่งอาคารของสำนักงานดังกล่าว ปัจจุบันอาคารสำนักงานดังกล่าวไม่ได้เปิดใช้งาน และสำนักงานเทศบาลเมืองเบตงได้ย้ายที่ทำการสำนักงานมาอยู่ที่สำนักงานเทศบาลเมืองเบตงชั่วคราว ที่ตั้ง 335 ถนนสุขยาง ตำบลเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา อาคารห้องสมุดเก่า และอาคารศูนย์ท่องเที่ยวตส.ผู้นำตรวจชี้ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เทศบาลเมืองเบตงได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดยะลา มาตรวจสอบทางกายภาพเบื้องต้น และเทศบาลเมืองเบตงได้ประสานไปยังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และได้ดำเนินการตรวจสอบความปลอดภัย และได้ให้ความเห็นเพื่อใช้ในการวางแผนปรับปรุง เพื่อใช้อาคารและสถานที่ได้อย่างปลอดภัย โดยเทศบาลเมืองเบตงได้รับคำแนะนำและจะดำเนินการดังนี้ เจาะสำรวจดิน เพื่อนำไปศึกษาหาค่าการรับน้ำหนักของดิน เพื่อมาออกแบบซิดพลายเคลียร์พื้นที่ลานจอดรถและรถยนต์ออกจากพื้นที่เพื่อไม่ให้ไปดันตัวอาคาร และทำการคืนสภาพทั้งกรณีพื้นทาง ระบบน้ำ ระบบบ่อบำบัด ระบบไฟฟ้า และอาคารสำนักงานเพื่อให้ใช้งานได้ ซึ่งในเบื้องต้นเป็นเหตุภัยพิบัติทางเทศบาลเมืองเบตงได้ใช้งบกลาง ประเภทสำรองจ่ายจากเหตุภัยพิบัติ ส่วนในระยะยาว เทศบาลเมืองเบตงจะใช้งบประมาณจากเงินสะสมของทางเทศบาลเมืองเบตง ซึ่งมีสะสมประมาณ 300 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะใช้ระยะเวลา 1 ปีในการปรับปรุงอาคารเพื่อให้ใช้งานได้ตามปกติต่อไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th